บ้านเลขที่หนึ่งใช่อยู่ตรงแยกกำนันลีที่ใครๆรู้จักหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ เป็นบ้านเลขที่หนึ่งหมู่หนึ่ง
โอ้ อ๋อครับโอ้วันนั้น
นะ เป็นเป็นบ้านที่เป็นบ้านโบราณของเรา
ครับ
แล้วเราก็ปล่อยให้ทรุดโทรมไป แล้วก็ ตอนนั้นก็มีเขาเรียกว่ากลุ่ม ของจัดตั้งขึ้นมา กลุ่มหนึ่งก็ช่วยกันพัฒนาโดยเป็นจิตอาสานี่แหละ นะครับ แล้วก็ พัฒนาแล้วก็อยากเห็นบ้านเลขที่หนึ่งเนี่ยเป็นตัว สตอรี่
ครับ
ของเมืองด่านซ้าย ผมเชื่อว่าโครงการ Creative Space เนี่ย เราคงไม่ได้ ไปทำอะไรให้มันใหม่ หรือทำอะไร เพราะว่าในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราเอาพัฒนา แล้วมันมีสตอรี่ที่เล่าเรื่อง นะครับ เหมือนที่ผมบอกว่าอย่างที่เพชรบุรี ที่น่าน ที่แพร่ ที่เชียงใหม่ นะ ตอนนี้ ที่ขอนแก่น
ครับ
หรือหลายๆจุด หรือแม้กระทั่งที่ภูเก็ต มานำเอาสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว มาพัฒนา มารีโนเวท เพื่ออย่างน้อยๆมันมีองค์ความรู้ มันมีสตอรี่ มันมีสิ่งต่างๆ
ครับ
ที่อยู่ในนั้น มันเป็น มันทำให้เกิดความรักความหวงแหน
ครับ
แล้วก็การที่ เราจะนำเอาเรื่องความคิดสร้างสรรค์หรือเรื่องศิลปะ หรือการพัฒนา ต่อยอดอะไรต่างๆ ที่นำพาไปสู่เรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เข้าสู่ episode สามแล้วเนาะ เราได้รับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มต่างๆเนาะ ที่ พวกเราไม่ว่าจะทางเครือข่ายภาคประชาชน เครือข่าย ผู้ประกอบการเนาะ เครือข่ายศูนย์สร้างสรรค์เมืองด่านซ้าย เครือข่ายเยาวชนแมงกะเบี้ย ที่น้องๆก็เสนอแนวความคิดเห็นให้เราในหลากหลายมุมมอง เราก็ได้ ได้เห็นภาพกว้างมากยิ่งขึ้นเลย แล้วก็การรับรู้ข่าวสารของภาคประชาชน หรือใน ชาวบ้านหรือพี่ๆน้องๆในอำเภอด่านซ้ายก็จะได้ รับรู้ข้อมูลมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ที่จริง เจตนาของ เราทุกคนที่ออกมาพูดหรือให้คำสัมภาษณ์เนี่ย เราอยากมองให้เป็นทัศนคติในเชิงบวก เอ่อ เริ่มต้นโครงการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลย เอ่อ ในเรื่องของ Creative Space เนี่ย เจตนารมณ์โครงการเป็นสิ่งที่ดี แต่สุดท้ายเนี่ย เราต้องมองเข้าไปถึงในรายละเอียดโครงการ การกระทำจริง การดำเนินการ หรือการบริหารโครงการต่อๆไป ว่าโครงการมันเป็นโครงการระยะยาว เนอะ แล้วเราอยากจะ ใช้คำว่าย่านสร้างสรรค์ ไอ้คำว่าย่านสร้างสรรค์เนี่ย ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย เราพื้นที่ตรงอำเภอด่านซ้ายเนี่ย เราเราอยากให้เกิดการพัฒนาอย่างแท้จริง อยากให้ภาครัฐคำนึงถึง อุตสาหกรรมสร้างสรรค์โดยโดยภาพรวมเนาะการเชื่อมโยงของสังคมบริบทของสังคมบริบทของชุมชนในท้องถิ่นเรา เชื่อมโยงกับป่าชาวบ้าน เชื่อมโยงกับ กลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ ที่ อยู่ที่เรากำลังทำกันอยู่ในทุกภาคส่วน ด่านซ้ายเองเนี่ยเรามีทุนทางวัฒนธรรม ทุนทางประวัติศาสตร์ ทุนคติความเชื่อ มีมากมายมหาศาลในในในหลายๆมิติหลายๆเรื่อง เรามี ภูมิปัญญาของคติความเชื่อ การนับถือผีคติความเชื่อ ของที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นเราโดยเฉพาะเรื่องผีตะโขนซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่น ไม่ใช่ระดับประเทศเป็นระดับนานาชาติไปแล้ว นะฮะแต่ภาครัฐเองกลับใช้ทุนทางวัฒนธรรมเนี่ย เพียงน้อยนิด เราไม่ทราบว่าเกิดปัญหาอะไรหรือการไม่เห็นมองคุณค่าอย่างแท้จริง เรามองเพียงแค่ มองใช้บริบทของด่านซ้ายเพียงแค่ สองถึงสาม วัน ในช่วงงานผีตะโขนแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราไม่ได้ใช้ คุณค่า อื่นๆอีกเลย ซึ่งเรามี ยี่สิบสอง คลอง สิบสี่ เรามีความต่อเนื่องเราอยากให้ ห่วงโซ่คุณค่าทางด้านวัฒนธรรมพวกนี้ได้หยิบมาใช้ อย่าง เต็มรูปแบบ เอ่อ เราอยาก ให้ภาครัฐ ไม่ใช่มองเพียงแค่ เอ่อ จี ดี พี หรือ งบประมาณ ที่เขาได้กลับมา หรือแม้ท่านพูดถึงผีตะโขน ในประเพณีผีตะโขนเนี่ย เอ่อพี่พยายาม อธิบายให้หน่วยงานรัฐหลายๆหน่วยงานฟังอยู่แล้วว่า ทำไมเราไม่เคยบริบทของผีตะโขนเรามีสี่วัด
อืม
เราไม่ใช่งานบุญหลวงงานพระเวทเพียงแค่วัดโพนชัย วัดที่สองเราที่ วัดศรีภูมิบ้านนาหอ เอ่อวัดศรีสะอาด
หนังแท่ง
บ้านหนามแท่ง วัดศรีโพชัยบ้านนาเวียง มันหนึ่งเดือนเต็มๆทุกครั้ง ทำไมเราไม่เคยพูดถึงสามวัดนี้เลย ทำไมทททถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวเฉพาะ วัดโพนชัยและงานบุญพระเวทเพียงแค่วันเดียว คุณค่าตรงนี้ไม่เคยหยิบมาใช้อย่างแท้จริง ทำไมเราไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวมีส่วนเลือก นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาพักอยู่กับพี่เนี่ย เขาอยากไป งานแบบพื้นถิ่น แบบโบราณผีตะโขนแบบโบราณที่บ้านนาหอ ผีตะโขน แบบบ้านๆ ที่วัดศรีสะอาด
อืม
เอ่อผีตาโขนไนท์ซาฟารีแบบกลางคืน ปีที่ผ่านมาก่อนที่จะมีโควิดเนี่ย เขามาพักอยู่ที่พี่เต็มหมด เพราะเขาอยากงานงานกลางคืน มองจุดท่องเที่ยวคุณค่าทางห่วงโซ่วัฒนธรรมเนี่ย ให้ลึกซึ้งมากที่สุด นี่แหละครับ เป็นประเด็นที่เราเราอยากพูดถึง นี่คือการสร้างย่านเศรษฐกิจที่แท้จริง และคำว่า Creative Space เนี่ย หรือพื้นที่สร้างสรรค์ หรือผมจะพูดว่าคำว่าย่านสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นคำที่ยูเนสโกใช้ เป็นตัวแกนเนี่ย จริงๆมันไม่ใช่เรื่องพื้นที่อย่างเดียว นะ เอ่อ มันไม่ใช่แค่พื้นที่ มันไม่ใช่การสร้างอาคารอย่างเดียว มันเรื่องของการ facility เรื่องของการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เรื่องการบริการสนับสนุนต่างๆ เรื่องสาธารณูปโภคต่างๆ หรือแม้กระทั่งไอ้คำว่าพื้นที่เนี่ย ในบริบทของยูเนสโกเนี่ย มักจะใช้ พื้นที่ สร้างสรรค์เดิม นำมาพัฒนา
อืม
เพราะว่ามันมีแกน มันมีรากอยู่ มันมีองค์ประกอบ
อืม
อยู่โดยรอบ ทำไมที่เราพูดถึงว่าสิ่งที่จะไปทำอยู่ห่างไกลเนี่ย มันไม่ใช่คำว่าไกลอย่างเดียว แต่มันออกจากย่าน ที่เป็นย่านชุมชนของเรา เป็นย่านที่ ร่ำรวยด้วยวัฒนธรรมของเรา เป็นย่านที่ โบราณของเรา เราเห็นเมืองต่างๆ ไอ้คำว่าเมืองเก่าเนี่ย เมืองเก่าน่าน เมืองเก่าแพร่ เมืองเก่าเชียงใหม่ เมืองเก่าเพชรบุรี หรือเมืองเก่าภูเก็ต ทำไมเขาถึงทำเรื่อง คำว่าย่านสร้างสรรค์ณเมืองเก่า เพราะมันมีทุนทางวัฒนธรรม และมีคุณค่าอยู่แล้ว นะครับ และสิ่งที่สองเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องพื้นที่อย่างเดียวเนี่ยมันองค์ประกอบมันสามอย่างก็คือ ทั้งเรื่องอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับ
อืม
แล้วก็สามเรื่องปัญญาสร้างสรรค์ เรื่องคน นะ อย่าง เรื่อง เอ่อ อุตสาหกรรมสร้างสรรค์เนี่ย เรื่องสินทรัพย์หรือเศรษฐกิจอะ พี่ว่าปูก็คงรู้เพราะว่าปูเป็นคน พื้นที่ที่นี่เนาะ
อืม
เนี่ยปูมีความเห็น
ก็ถ้าถ้าถ้าพูดถึงเรื่องอุตสาหกรรมสร้างสรรค์มันอาจจะหมายถึงชีวิตความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพหรือว่าการที่เขาจะทำสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารัก จนกลายเป็นธุรกิจ ตั้งแต่การทำหน้ากากผีตาโขนซึ่งทำเพื่อละเล่นแต่กลายเป็นว่าต่อมามันก็ก็พัฒนามาเป็นอาชีพได้เหมือนกันหรือว่า พ่อค้าแม่ค้าหรือคนทำขายของที่ระลึกในการที่จะทำออกมาซึ่งไม่ใช่ทำแค่เฉพาะช่วงผีตาโขนเขาสามารถทำได้ตลอดทั้งปีในการที่เขาจะทำ ทำเป็นอาจจะไม่ใช่ว่าคำว่าอุตสาหกรรม แต่ว่ามันเป็นงานคล้ายๆแบบอ่าถ้าสมัยนี้ก็งาน เอส เอ็ม อี เนาะทำผลิตภัณฑ์ออกมาออกงานออกบูธหรือทำตามออเดอร์หรือแม้แต่
ใช่ใช่ใช่
ธุรกิจร้านอาหารที่เกิดขึ้น ที่พี่น้อยบอกว่ามัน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 รวมถึง ขอใช้คำว่าย่านย่านสร้างสรรค์แต่ปูจะเพิ่มคำว่าย่านสร้างสรรค์ที่มีชีวิต
อืม ใช่
เพราะว่ามันจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้บริเวณนั้น จุดจุดนั้นหรือคนที่อยู่รอบรอบนั้นอ่ะมีมีมีการดำเนินต่อ ซึ่งมันมันคืออยู่ในชุมชน ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนั้นได้
เรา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 คิดว่าคำว่าคนในที่นี้ที่จะขับเคลื่อน ให้ Creative City ของเราหรือ Creative Space ของเราเนี่ย เดินหน้าต่อไปในอย่างยั่งยืนได้ คำว่าคนในที่นี้พี่มองว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องเป็นคนในพื้นที่ องค์ความรู้ใหม่ๆที่จะมาพัฒนาที่จะมาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม มีแค่เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือผ่านการวิจัยจาก ระดับโลกมาแล้วทุกย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ทั้งโลก ถ้าขาดคนในพื้นที่ ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการพัฒนาพวกนี้มันต่อยอดไม่ได้ แล้วมันจะเดินต่อไม่ได้ แล้วมันจะไม่มีชีวิตชีวาที่จะพัฒนาต่ออย่างที่ปูพูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องส่งเสริม เราจะส่งเสริมอย่างไร มันไม่ใช่เอา สิ่งอื่นๆเข้ามา เราโอเคเราไม่ได้ปฏิเสธเทคโนโลยี เดี๋ยวเราให้น้องๆเนี่ยน้องๆกลุ่มแมงกะเบี้ยน เรียนรู้เรื่องเทคโนโลยี มาพัฒนามาต่อยอดแต่เขาต้องเข้าใจแล้วดำเนินวิถีชีวิตอยู่ร่วมกับคนด่านซ้ายอย่างแท้จริง เราไม่ปฏิเสธองค์ความรู้จากภายนอก แต่ทำอย่างไรที่จะมาเสริมสร้างหรือต่อยอดทุนวัฒนธรรมอย่างถูกทิศทาง ไปในทิศทางที่ถูกต้อง หน่วยงานภาครัฐหรืออปทบอกว่าโปรเจกต์นี้มีถึงปี เจ็ดสิบ เราจุดที่เรากังวลอีกจุดหนึ่งก็คือว่าเราเท่าที่ผ่านมาเนี่ยแม้ทั้งโปรเจกต์นี้ที่มีการ นำนักวิชาการเข้ามานำมหาลัยต่างๆเข้ามาเราไม่ได้ปฏิเสธ แต่ขอให้เรียนรู้อย่างแท้จริง มาลงพื้นที่ การทำวิจัยผมเชื่อว่าอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆเนี่ยการทำวิจัยที่ถูกต้องคืออะไร ผมคงไม่ต้องมานั่งเล่าหรือนั่งสอน แต่การลงพื้นที่นี่คือหัวใจหลัก ที่คุณจะได้แก่น งานวิจัยที่มีในเรื่องอำเภอด่านซ้ายมีอยู่มากมายมหาศาล กระบวนการงานชิ้นนี้ ที่เราออกมาพูดเนี่ย แล้วเราอยากสรุปว่าหนึ่งเราอยากให้ภาครัฐ ไม่ว่าอปทหรือหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่ ในการเข้ามาทุกๆครั้งเปิดเผยข้อมูล อย่างชัดเจน อย่างเคลียร์ ไม่ใช่การแบะแบะแบะ แล้วก็เชิญเข้าไปรับฟัง แล้วเราก็ยังงงๆเดินออกมา ผมไม่ปฏิเสธเรื่องเจตนารมณ์โครงการดี ตอนเปิดตัวโครงการมาการพูดถึงโครงการนี้ พวกเราดีใจกันอย่างมาก คนด่านซ้ายดีใจกันอย่างมาก แต่พอมาถึงรายละเอียดโครงการ เรามีคำถาม
อืม
เรา อยาก ได้สิ่ง ที่เป็นความสำเร็จร่วมกัน ระหว่างภาครัฐกับภาคประชาชน และเรามีเจตนาดีและทัศนคติ ในเชิงบวกที่เราพร้อมร่วมมือ กับภาครัฐนำพาในสิ่งที่พัฒนาชุมชนอย่างแท้จริงและยั่งยืน นี่คือ เป้าหมาย แล้วสิ่งหนึ่งที่ ที่เราพูดทุกวันนี้ก็คือ เราอย่ามองข้าม กลุ่มน้องๆกลุ่มเยาวชนของเรา เพราะ เยาวชนของเรา จะเป็นคนผู้ที่ใช้ สิ่งเหล่านี้ ต่อไป ในอนาคตอย่างยั่งยืน แท้จริง